วิถีชีวิตของมนุษย์เราโดยเฉพาะคนทำงาน จะต้องปรับเปลี่ยนไปตามโลกดิจิทัลอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าโควิด -19 มาเป็นตัวเร่งให้เราต้องปรับเปลี่ยนแบบก้าวกระโดดก็เท่านั้นเอง อยากมีความสุขก็ต้องรู้จักหัวเราะให้กับความทุกข์ แล้วเมื่อมีความสุข ความสำเร็จก็จะตามมาค่ะ
การสร้างบรรยากาศในการทำงานที่ดี รวมทั้งการปลูกจิตสำนึกในการเป็นจิตอาสา มีความเสียสละในการทำงาน เป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยให้เกิดความสามัคคีในหมู่คณะ เป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้อำเภอชุมแสงเกิดองค์กรแห่งความสุข ช่วยทำให้เจ้าหน้าที่ทุกคนมีความสุขกับการทำงานมากยิ่งขึ้น
ที่มีการยืนยันพบผู้ป่วยเชื้อโคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่ในไทยนะคะ ซึ่งเป็นนักท่องเที่ยวหญิงชาวจีนเดินมาจากเมืองอู่ฮั่นซึ่งเป็นพื้นที่ที่พบการระบาด แต่กระทรวงสาธารณสุขยืนยันว่าเชื้อชนิดนี้จะไม่แพร่จากคนสู่คน
จากการประกาศเคอร์ฟิวทั่วประเทศออกห้ามออกนอกเคหสถาน 22 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกาที่มีผลบังคับใช้วันนี้วันแรกไปจนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงยกเว้นผู้ที่มีเหตุจำเป็น
ครับตอนนี้ต้องบอกว่าสถานการณ์ในไทยเนี่ยนะครับอยู่ในช่วงขาขึ้นจากการระบาดที่รวดเร็วของโอมิครอนกลายพันธุ์
ว่าเป็นวันที่มีจำนวนของผู้ติดเชื้อมากที่สุด
ว่าบุคลากรทางการแพทย์ถือเป็นกลุ่มเสี่ยง
จริงเพราะว่าคุณหมอตอนนี้ทำงานต่อสู้กับโรคก็กำลังใจจะถดถอยอยู่แล้ว
ภายใต้สถานการณ์ที่เลวร้ายของเหล่ามวลมนุษยชาติ ไม่เว้นแม้พื้นที่อำเภอชุมแสง ผู้บริหารเครือข่ายสุขภาพอำเภอชุมแสง ดูแลเจ้าหน้าที่ในองค์กรสุขภาพทุกคน ให้มีความเชื่อมั่นในองค์กร เชื่อมั่นในระบบบริการสุขภาพ และถ่ายทอดความเชื่อมั่นนั้น ลงสู่ประชาชนในพื้นที่ การดูแลดังกล่าวไม่รวมแค่พื้นที่ในองค์กรเท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงความสุขที่บ้าน หรือครอบครัวของคนทำงานด้วย แทบจะไม่สามารถแยกความสุขในที่ทำงาน ออกจากความสุขที่บ้านได้เลย และความสุขทั้งสองก็ส่งผลต่อกันเสมอ ความปกติใหม่หรือ New Normal จะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างถาวรนับจากนี้ ไม่ใช่แค่ในช่วงของการระบาด และไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงแค่ระดับบุคคล หรือพฤติกรรมเชิงปัจเจก แต่ปรับเปลี่ยนทุกองคาพยพ ดังนั้นการสร้างความเชื่อมั่นในระบบสุขภาพขององค์กรสุขภาพอำเภอชุมแสง รวมถึงการสร้างความสุขให้เกิดขึ้นในองค์กรของพวกเรา จึงมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง ลองมาดูว่าพวกเราสร้างสุขได้อย่างไรนะครับ
มีน้ำใจต่อกัน รักของเธอและฉัน รวมกันเป็นพลังยิ่งใหญ่ สร้างสุขด้วยการให้
สร้างสุขด้วยการให้กำลังใจกันค่ะ
สร้างสุขด้วยสมาธิ
สร้างสุขด้วยรอยยิ้ม
ไม่ว่าสถานการณ์เลวร้ายใดๆจะผ่านเข้ามา เครือข่ายบริการชุมแสงก็พร้อมสร้างความสุขให้กับประชาชนในพื้นที่อย่างไม่มีเสื่อมคลายค่ะ
พวกเราพร้อม
ไม่ว่าสถานการณ์เลวร้ายใดๆจะผ่านเข้ามา เครือข่ายบริการชุมแสงยังสามารถสร้างความสุขให้กับประชาชนในพื้นที่ได้อย่างไม่เสื่อมคลาย
คืนรอยยิ้ม Eye Contact Hand Touch ให้กับผู้รับบริการทุกท่านครับ
ชุมแสง
องค์กรแห่งความสุข